สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมีนทุกทุกท่านเลยนะคะ อีกไม่กี่วันก็จะ ต้นเดือนตุลาคมแล้วเข้าสู่เดือนใหม่นะคะ เรามาเช็คพลังงานชาว ราศีมีนกันดีกว่านะคะ ข่าวเซอร์ไพรส์อะไร กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนนะคะ ออกมาแล้วนะคะ <laughs> ขอยืนยันอีกนะคะ ข่าวเซอร์ไพรส์อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีมีน ใบแรกเลย Ace of Pentacles The Moon สิ่งที่คุณโฟกัส อย่าเพิ่งท้อ The World ค่ะ ตอนนี้ เป็นจังหวะที่ดีมากๆ ที่คุณโฟกัสและคุณใส่ใจในตัวเองมากๆ คุณโฟกัสงาน โฟกัสเงิน คุณอดทนมากๆ กับสิ่งที่รอคอย เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ มันคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ The Moon บางสิ่งบางอย่างที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าการทำอะไรซ้ำๆเดิมๆเบื่อๆ แต่คุณรู้สึกว่าผลลัพธ์มันกำลังจะออกมาแล้วมันใช่ คุณกำลังพยายามเต็มที่ในการสร้างในการลงทุนกับตัวเอง อดทนเพื่อที่จะได้ ความสำเร็จมา อดทนแม้ว่าจะรู้สึกว่าอึดอัด จะรู้สึกว่าเหนื่อยกับตัวเอง รู้สึกว่าล้า รู้สึกว่าท้ออะไรก็ตาม หรือว่า อุปสรรคอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นใครที่ พูดถึงคุณหรือว่าคุณได้ยินอะไรที่มันลบๆมาก็ตาม ไม่ต้องกลัว ถ้าคุณตั้งใจ ถ้าคุณเชื่อมั่นว่าคุณกำลังที่จะสำเร็จ จงโฟกัสตัวเอง นะ โฟกัสกับตัวเอง ทำในสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันกำลังที่จะเป็นผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่มากๆ นั่นคือ The World คุณรู้ไหมว่าสิ่งที่คุณกำลังมุ่งหวัง energy ของคุณตอนนี้คือ Ace of Pentacles คือการโฟกัส การใส่ใจ รายละเอียด detail การตั้งใจ ตั้งมั่นมากๆ เพราะว่าคุณอยากที่จะมีเงิน อยากที่จะมีงาน อยากที่จะมีชีวิตที่ดี อยากมีโมเมนต์ที่ดีๆ อยากมีชีวิตที่อิสระ คุณกำลังอดทน คุณกำลังทำงานอย่างหนักหน่วงนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะเจอ ความเหนื่อยล้านะคะ เจอเสียง สิ่งลบๆ อะไรที่คุณไปได้ยินมาหรือความอึดอัดอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่านี่คือ The World คุณกำลังที่จะถูกเปลี่ยนนะคะ chapter ใหม่ของชีวิต มันเข้าฤดูของปลายฝนต้นหนาวแล้วนะคะ เร็วๆนี้อีกไม่กี่วัน เพราะฉะนั้นมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณ จงเชื่อมั่นค่ะว่าคุณกำลังได้โยกย้ายนะ สิ่งที่คุณทำมา สิ่งที่คุณพยายามมา มันกำลังโยกย้ายสู่ในทิศทางของชีวิต ชีวิตใหม่ด้วยนะคะ โยกย้ายหน้าที่การงาน โยกย้ายตำแหน่ง หรือว่าการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงจากอะไรเดิมๆ การกำเนิดเกิดใหม่ของชีวิตใหม่เกิดขึ้นกับคุณแล้ว ถ้าในตอนนี้วินาทีนี้คุณอยากที่จะทำอะไร คุณอยากได้งานใหม่ คุณอยากย้ายอะไรเดิมๆไปสู่สิ่งใหม่ๆ คุณต้องเปลี่ยนแปลง คุณต้องก้าวนะคะ ก้าวออกไปจากสิ่งเดิมๆ แล้วไปรับสิ่งใหม่ๆ ทำผลลัพธ์ใหม่ๆ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นกับคุณ หรือ อาจจะมีอะไรที่เข้ามาเป็นการ offer หรือว่าเข้ามาเป็นโอกาส ให้กับคุณได้คว้าโอกาสนั้น เพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้สึกว่าคุณมั่นใจที่อยากจะไป หรือว่าคุณอยากจะลอง คุณก็ลองทำได้เลย ชีวิตคือการ เรียนรู้ คือการเดินหน้าต่อไป โลกมีการเปลี่ยนแปลง มีการปรับเปลี่ยน มีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันกำเนิดเกิดใหม่อยู่เสมอ ชีวิตเรายังมีทางไปอีกยาวไกลมากๆ ถึงแม้ว่าเราอาจจะยังไม่เห็นว่าฉันจะไปยังไงดีซ้ายขวา ฉันจะเห็นอะไร เมื่อคุณมีความสุขสงบ เมื่อคุณเห็นแสงสว่างนั่นคือสวรรค์มากๆแล้ว แต่เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่าคุณทุกข์คุณเศร้า มันก็คือ ความทุกข์หรือว่าการตกอยู่ใต้อะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันอึดอัดนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือตัวตนของคุณ The World ที่กำลังก้าวหน้าไปอย่างข้างหน้า คุณอาจจะรู้สึกว่าไม่คิดจะโยกย้ายอยู่ๆก็ได้โยกย้ายนะคะ โยกย้ายที่อยู่ใหม่ โยกย้ายการงานใหม่ โยกย้ายสิ่งใหม่ๆ คือมันมีเกณฑ์บางอย่างอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าผลักดันให้คุณไปเติบโต ผลักดันให้คุณโยกย้ายก็ได้ นี่คือ สิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ การกำเนิดเกิดใหม่บางอย่าง การเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่คุณไม่สามารถที่จะที่จะ มันอาจจะถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้อง โยกย้ายไปสู่สิ่งนั้น จากที่คุณอาจจะปฏิเสธมานาน จากที่คุณไม่อยากที่จะทำ ไม่อยากที่จะไป มันถึงเวลาแล้วคุณต้องไป มันถึงเวลาแล้วคุณต้องรับสิ่งนั้นนะคะ รับสิ่งนั้นที่เข้ามาหาคุณ ไขว่คว้าโอกาสใหญ่ๆที่เข้ามาหาคุณ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ เปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆ เดินทางใหม่ๆในชีวิตนะคะ หรือว่ามีเกณฑ์ที่จะได้ออกไปสู่สิ่งที่คุณไม่เคยลองทำ ไม่เคยที่ ไม่ไม่เคยคิดว่าอยากที่จะได้ไป หรือว่าอยากที่จะทำอยู่ๆคุณอาจจะได้ไปที่นั้นสถานที่นั้น หรือว่าได้ลองทำสิ่งนั้น หรือว่า ถึงเวลาตัดสินใจมาเป็นนายตัวเองนะคะ หรือว่ามีจ็อบใหม่ๆที่คุณอยากทำบนโลกออนไลน์ อยากทำงานเสริม อยากทำอะไรใหม่ๆ ได้หมดเลยนะคะ มันเป็นสิ่งที่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงในช่องทางใหม่ๆ ที่จะทำงานทำเงินได้มากเลยนะคะ ชาวราศีมีน คือต้องบอกเลยว่า The World เกิดขึ้นเมื่อไหร่นะคะ การเปลี่ยนแปลงหรือว่าโอกาสใหญ่ๆ ใหม่ๆ เกิดขึ้นกับคุณมากๆ The High Priestess King of Cups Divine Feminine กำลังบอกคุณว่า ในตอนนี้เวลานี้ไม่ว่าคุณกำลังรู้สึกอะไรอยู่ก็แล้วแต่ บางอย่างกำลังผลัก นะคะ บางอย่างกำลังหนุนนำให้คุณได้ไปสู่การเติบโต ได้ไปสู่ความรุ่งเรืองของชีวิต ได้ออกไปสู่อะไร ใหม่ๆในชีวิต ให้ไปพบเจอความรักครั้งใหม่ ให้ไปพบเจอผู้คนใหม่ๆ ให้ไปพบเจอองค์กรใหม่ๆนะคะ และบางอย่างกำลังบอกคุณว่า บางสิ่งที่คุณคาดไม่ถึง บางสิ่งที่คุณรู้สึก ไม่ใช่ตัวตนของคุณ หรือคุณไม่อยากจะทำบางสิ่งบางอย่างนั้น มันอาจจะถึงเวลาที่คุณต้องทำขยับขยายเปลี่ยนแปลงนะคะ ปรับเปลี่ยนอะไรใหม่ๆให้กับตัวเอง สิ่งที่สำคัญคือโละอะไรเก่าๆ เดิมๆทิ้งไป เติมอะไรใหม่ๆเข้ามาเสริม energy ของตัวเอง สมมติเรากำลังอึดอัดอะไรอยู่ เรากำลังไม่สบายใจอะไรอยู่นะคะ เราไม่จมกับสิ่งสิ่งนั้นนาน เราจะต้องรู้สึกว่าไม่ ฉันจะทำ ฉันจะทำงานละ ถึงเวลาฉันต้องทำงาน ไม่ถึงเวลาที่ฉันจะต้องหยุดที่จะโฟกัสอะไรลบๆได้แล้ว ฉันต้องโฟกัสสิ่งบวกๆเท่านั้นนะคะ แบบนี้ค่ะ ไพ่ต้องการจะบอกอะไร ไพ่ต้องการจะบอกอะไร Four of Pentacles Four of Swords ค่ะ แล้วก็ The Hermit มีบางอย่างที่กำลังผลักดันให้คุณเปลี่ยนแปลง อาจจะมีใครมา มีข้อเสนออะไรใหม่ๆให้คุณ จุดประกายให้คุณ อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะต้องทำใหม่ สร้างใหม่ เปลี่ยนแปลงใหม่ๆนะคะ หรือว่ากำลังมี passion คุณต้องมี passion คุณต้องมีพลัง แต่บางสิ่งบางอย่าง มันกำลังขับเคลื่อนให้คุณได้ตัดสินใจ ได้ก้าวเข้าไปสู่ความสำเร็จด้วยด้วยพลังงานของคุณเอง ด้วยความทะเยอทะยานของคุณเอง คุณกำลังเข้าใจมุมมองอะไรใหม่ๆมากขึ้นในช่วงนี้นะคะ คุณกำลังได้ทบทวนอะไรบางสิ่งบางอย่างในตัวเอง คุณกำลังที่จะเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างในตัวเอง คุณอยากเปลี่ยนแปลงอนาคตใหม่ๆ คุณอยากทำสิ่งใหม่ๆ ถ้าคุณรับโอกาสนั้นแล้ว คุณลองแล้ว คุณรู้สึกว่ามันก็มันยังปรับตัวไม่ได้ทุกอย่างมันต้องปรับตัว มันมีมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น มันมีการโยกย้ายเกิดขึ้น มันก็มีการปรับเกิดขึ้น การปรับ การค่อยๆเรียนรู้ การค่อยๆศึกษา การค่อยๆเข้าหาในสิ่งสิ่งนั้น การเรียนรู้อะไรใหม่ๆ การปรับอะไรใหม่ๆกับสิ่งสิ่งนั้น ทุกอย่างคือเป็นไปตามครรลองของมันนะคะ และเชื่อมั่นว่า intuition ภายในใจของคุณกำลังพาคุณให้ประสบความสำเร็จ กำลังพาคุณก้าวข้ามผ่านอะไรไปอย่างง่ายดาย และสิ่งที่คุณมีในใจของคุณในตัวตนของคุณกำลังผลักดันให้คุณใช้ใช้สิ่งวิเศษที่คุณมีนะคะ ความสามารถพรสวรรค์สิ่งที่คุณตามหา สิ่งที่คุณค้นหากำลังทำให้คุณได้ได้เกิดสิ่งนั้นเกิดขึ้น เหมือนเหมือนบางอย่างคุณก้าวมาไกลมากๆแล้ว แต่บางสิ่งคุณก็รู้สึกว่ามันจะมันจะได้ไหมนะคะ แต่จงเชื่อมั่นใน Queen of Wands Queen of Wands คือความมั่นใจนะคะ ความมั่นใจ มั่นใจในตัวเอง มั่นใจกับความสามารถของคุณ มั่นใจกับการตัดสินใจ มั่นใจกับการวิเคราะห์ ทัศนคติ แล้วก็การวิเคราะห์ หรือว่าเหตุการณ์คาดเหตุการณ์อะไรแบบนั้นนะคะ เหมือนกับว่าคุณมีความเก่งในตัวเอง คุณมีความสามารถในตัวเอง ที่คุณจะคาดการณ์ ที่คุณจะวิเคราะห์ หรือว่าที่คุณจะตัดสินใจอะไรได้แบบกระทันหัน จงเชื่อมั่นใน intuition ของคุณ เพราะว่าถ้าคุณมีความเชื่อมั่นว่ามันไม่ใช่ละ มันก็คือไม่ใช่ หรือคุณมีความรู้สึกเชื่อมั่นว่า ไม่นะ คนนี้ไม่น่าไว้ใจอะไรแบบนี้ คุณก็ห้ามไว้ใจนะคะ เหมือนบางสิ่งบางอย่างกำลังถูกปลุกให้คุณได้เข้าใจมุมมองใหม่ๆ และให้เติบโตไปในทิศทางของการ เข้าใจอะไรมากขึ้น หรือว่า ใช้สัญชาตญาณบางสิ่งบางอย่างเพื่อเฉลียวนะคะ เฉลียวใจกับอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ อย่าเชื่อใจไว้ใจใครง่าย คุณต้องลองด้วยตัวเอง เพราะว่า Queen of Wands แล้วก็ The Hermit คุณต้องลองด้วยตัวเอง ท้าทายตัวเองนะคะ เพราะว่าความท้าทาย การลองและก็การประสบประสบการณ์ของคุณจะนำพาให้คุณได้ ไม่มีใคร ไม่มีอะไรมาล้มคุณได้ ถึงคุณจะล้ม ถึงคุณจะเจออุปสรรคอะไรก็ตาม คุณสามารถฟื้นได้ด้วยตัวเองนะคะ และ บางอย่างที่คุณเพียรพยายามมามากๆแล้วนะคะ สิ่งที่ เพียรพยายามหนักก็คือการที่คุณเพียรพยายามตัวเอง การที่คุณต่อสู้ความสามารถของตัวเอง การที่คุณลุยกับตัวเองนะคะ คือ Queen of Wands กับ The Hermit ออกมา Ace of Wands ออกมา Four of Four of Swords เกิดมาเพื่ออะไร เพื่อให้คุณมั่นใจในความสามารถของคุณและ สัญชาตญาณของคุณในการตัดสินใจ ในการจะทำธุรกิจ ในการจะเติบโต ในการที่จะโยกย้าย จงมั่นใจในตัวเองนะคะ อย่าเชื่อใจอย่าไว้ใจใครง่าย ที่จะชักชวนคุณไปลงทุนหรือว่าทำในสิ่งที่ไม่ดี คุณจงมั่นใจว่า คุณนี่แหละ ที่จะเป็น ความมั่นใจของตัวเอง ที่จะเป็นตัวตนของตัวคุณเอง ที่คุณจะได้สร้างสิ่งใหม่ๆ กว่าที่จะสร้างสิ่งใหม่ๆ กว่าที่จะ ปลูกสร้างชีวิตได้ต้องใช้เวลาในการเก็บการออม การล้มแล้วก็ลุกนะคะ การ กระตุ้นอะไรบางสิ่งบางอย่างในใจมากมายเลย และ Four of Swords คือการพยายามเป็นไปอย่างช้าๆ ไม่ได้อะไรมากมาง่ายๆนะคะ คุณนิ่ง คุณหยุด คุณสะดุดอะไรก็แล้วแต่ เพื่อทำให้คุณได้เติบโต แล้วก็เก่งไปในด้านและทิศทางนั้นๆนะคะ แน่นอนอะไรใหม่ๆเปลี่ยนแปลงมาหาคุณแล้ว ท้าทายคุณแล้ว เมื่อคุณกล้าที่จะท้าทายตัวเอง คุณก็จะเจอความสำเร็จ แต่ความสำเร็จนั้นก็ได้มาจาก การที่เจออุปสรรคเกิดขึ้นนะคะ เจอบางสิ่งที่เข้ามาทำให้ เราเรียนรู้มันนะคะ แล้วก็เติบโตไปกับมัน และเติบโตไปอย่างยิ่งใหญ่ด้วยนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าด้านหลังเป็น Nine of Wands ความสำเร็จเกิดขึ้นที่คุณ จะมีเรื่องราวเหตุการณ์นะคะ หลายๆสิ่งหลายอย่างมากมายเลยต่อไปนี้เข้ามาท้าทายคุณ เข้ามาทำให้คุณได้ตัดสินใจ ทำให้คุณเดินทาง ทำให้คุณ โยกย้ายอะไรใหม่ๆ ทำให้คุณอยากที่จะ ไปสู่สิ่งใหม่ๆเข้ามานะคะ บางทีคุณอาจจะไม่ได้อยากตัดสินใจค่ะ อย่างที่บอกหรือว่าไม่อยากไปหรอก ไม่อยากโยกย้ายหรอก แต่ว่าบางสิ่งมันผลักดันให้คุณไป มันถึงเวลาที่คุณเติบโตแล้ว มันถึงเวลาที่คุณจะได้ท้าทายความสามารถของคุณเพื่อก้าวเข้าไปสู่ชัยชนะ เพื่อก้าวเข้าไปสู่ความสำเร็จ และได้มาจากสิ่งที่คุณ คุณทำเองด้วย คุณพยายามด้วยนะคะ คุณอาจจะมีใครมาเสนองานให้นะคะ เป็นเอ่อ เป็นผู้หญิงนะคะที่มาเสนองานให้ตำแหน่งงานหรือว่าได้ ได้ใครที่เป็นผู้ใหญ่นะคะ เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ ต่างชาติก็ได้เข้ามาเสนองานให้ตำแหน่งหน้าที่การงานหรือว่าสิ่งใหม่ๆให้กับคุณนะคะ หรือว่าเป็นกัลยาณมิตรใหม่ๆที่ ที่คุณรู้จักหรือว่า เป็นคนดีนะคะ บอกเลยนะคะว่าเป็นคนดี เพราะว่าถ้าคนไม่ดีคุณจะมี intuition บางสิ่งบางอย่างในตัวเอง อยู่แล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น คุณจะรู้ได้ด้วยตัวเองนะคะ จงเชื่อมั่นในตัวเอง คุณต้องพิสูจน์นะคะ เหมือนกับว่า Queen of Wands คือการพิสูจน์ การพิสูจน์ด้วยตัวเอง การท้าทายด้วยตัวเอง และถ้าอะไรที่มันรู้สึกแบบสะกิดใจหวาดระแวงอะไรแบบนี้ค่ะ ว่าแบบ เอ๊ะ แกมโกงหรือว่าอะไรแบบนี้ คุณ คุณจะมีสัญชาตญาณบางอย่าง เพราะฉะนั้นอาจจะต้องปรึกษาเพื่อนปรึกษาครอบครัวก็ได้นะคะ ถ้ารู้สึกว่าเอะใจในบางอย่างนะนะคะ Remain positive คิดบวกไว้ค่ะ เดี๋ยวสถานการณ์มันจะดีขึ้นนะคะ จงเป็นพลังให้กับตัวเอง พลังและกำลังใจสำคัญมากๆที่ออกมาจากตัวตนของคุณ เพราะว่ามันยั่งยืนมากๆเลย และจงกระตุ้นบางสิ่งบางอย่างของตัวเองขึ้นมานะคะ สู้ใหม่ เริ่มต้นใหม่ เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงเข้ามาหาคุณ แล้วคุณจะเห็นผลลัพธ์กับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เพราะเป็นข่าวดีมากๆ ยังไงก็เป็นข่าวดี เป็นข่าวเซอร์ไพรส์มากๆ Knight of Wands ขึ้นมายืนยันขณะนี้นะคะ คือสิ่งกีดขวางอุปสรรค คุณจะผ่านพ้นไปได้อย่าง ราบรื่นนะคะ สู้ต่อไป แล้วคุณจะสำเร็จค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ